สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ อีกแล้วเนาะ <laughs> เบิ่งสภาพแม่ ตอนแลงเนาะ ก็จะหัวยุ่งหัวหยองจักหน่อย ยังบ่ทันได้อาบน้ำเนาะ มื้อนี้แม่ก็จะพามาเบิ่งความสามารถพิเศษของพ่อบ้านอีกแล้วเนาะจ้าทุกคน ก่อนอื่นแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวเด้อจ้า เดี๋ยวนี้แม่มีเพจเด้อทุกคน เพจเฟซบุ๊กเนาะ ชื่อ แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ คือกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่พาไปเบิ่งความสามารถพิเศษพ่อบ้านเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าทุกคน นี่ก็เป็นความสามารถพิเศษของพ่อบ้านอีกอย่างหนึ่ง
เนี่ย
<laughs> ถ่ายคลิป
นี่แหละ
<laughs> นี่จ้า เฮ็ดหยังอยู่ จ้า จ้า จ้า
ทำหน้าที่พ่อบ้านพี่น้องเอ้ย
น้ำพุไปนั่งข้างพ่อนะ เออ แล้วก็สวัสดี
สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อน้ำพุ
หนูชื่อน้ำพุ อันนี้เป็นห้องนอนของแม่กับพ่อเนาะทุกคน <laughs> เป็นที่นอน อาจจะหกจักหน่อย
เหยียบสิลูก
จ้า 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 เดี๋ยวดูพ่อทำอะไรเนี่ย อ้า พ่อเก่งจังเลย
โอ้ย พ่อบ้านจำเป็นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังได๋ล่ะ
อัน
แม่บ้านเพิ่นนั่งบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้ ใหญ่
แม่ก็เริ่มท้องเยอะแล้วเนาะทุกคน คือละเต็ม 6 เดือนแล้วเนาะ
ก็ใดซอยได้ก็ซอยเพิ่นเฮ็ด
ก็นั่งมิได้ นั่งเหิงมิได้ ยืนเหิงมิได้ พ่อบ้านเพิ่นก็เลยอาสา
ของลูกสาว
รีดเสื้อผ้าเฮือน้ำพริกเนาะ แม่ยังมิทันได้หัดเฮือน้ำพริกรีดเด้อจ้ะ ยัง ยามมันดาดเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เฮือเพิ่นเยอะอีกจักหน่อยก่อนเนาะ กะว่านี่แหละ ขึ้น ป.5 ป.6 นี่แม่ก็จะหัดแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็ยังมิทันได้หัดเฮือ ก็คือพ่อรีดไปซะก่อนเนาะค่ะ นี่ อันนี้พ่อบ้านเพิ่นโชว์ฝีมือเนาะจ้ะทุกคน <laughs> ซอยกัน ซอยกัน
เพิ่นนั่งรีดแล้วอีตนพี่น้องเอ้ย
นั่งเหิงก็เจ็บหลังเนาะทุกคน นี่จ้ะ เอ็ดเป็นเมิดจ้ะ พ่อบ้านบ้านนี้เอ็ดเป็นเมิดเลยจ้ะทุกคน เฮ็ดกับข้าวก็เป็น ไถนาก็เป็น รีดผ้าอีกได้
มื้อนี้ก็ไถนาขึ้นมาใหม่ๆ มารีดผ้าอีก
อ๋อ สุดเดียว สุดเดียว สุดเดียว
เป็นของแม่นี่เวลาก็บ่รีดดอก นี่ของลูกสาว เพิ่นสิไปโรงเรียนมื้ออื่น เตรียมตัวให้เพิ่นไปโรงเรียน
รีดแล้วก็จ่มอีกแล้วทุกคน มีการจ่มอีก ก็ต้องซอยกันเนาะ แม่ จ๋า จ๋าลูก เผื่อบ่เฮอจะได้ลูก
เอาแล้วพูดไปเก็บไหมพี่เอา
อ๋อ
โอ้ยนี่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 จอมปูนกันดิ
ไหนอ่ะ
ไปห้อยเด้อห้อยไว้คุณเด้อ
ห้อย
แม่มันร้อน
ไม่ร้อนหรอกนี่จับตรงนี้นี่
อ่ะจับโอเคห้อยตรงไหน
จับตรงนี้ไปห้อย
อยู่
ห้อยตรงไหนคะอ่ะห้อยห้อย
ฮกหกพี่น้องเอ้ยห้องเลย
ห้องก็หกเด้อจ้ะเพราะว่าทรงนี้แม่เอ็ดแบบแม่ก็มีเอ็ดเผลอเลยเนาะ
ห้องเด็ก
มีแต่กินกับนอนอย่างเดียว
ไม่ฮ้อนไม่ฮ้อนนี่
ไม่ฮ้อนหรอคะ
ฮ้อน
เก่งค่ะเก่งเก่งเก่ง
ไม่ฮ้อนนี่ คุณพ่อ หนูไปทำงานแล้วนะ
จับ กีบข้างในก่อนเด้อเด้อเดี๋ยว
ใช่พ่อ
เดี๋ยวเด้อทุกคนอัน
หนูช่วยพ่อ
บอกวิธีรีดพ่อบ้านก่อนเด้อ เดี๋ยวแป๊บนึง
ร้อนร้อนร้อนจะจับ
แม่ตั้งกล้อง
ร้อน
นี่ จะจับเบิ้งปูบ้านตรงนี้ อ๋อ จะจับกีบข้างในแต่ก่อนมันจะมีล็อกของมัน จับกีบข้างในแม่ไม่กดนะ
ทำ
จับ
จับกีบข้างในแล้วจะรีดข้างในซะก่อนแล้วจะ
เดี๋ยวนะบูเดี๋ยวพ่อเรียกเสร็จก่อนเดี๋ยวพ่อเรียกลูก
ไม่กวนค่ะไม่กวนมานี่มานี่น้องมานั่งตรงนี้ค่ะนั่งกับน้องหมานะคะ
เดี๋ยวพ่อเรียกเดี๋ยวพ่อเรียก พ่อเรียก
น้องหมาอยู่นี่ค่ะ น้องหมา แล้วก็ใส่หมวกกบด้วย
แม่
เก่งค่ะเก่งเก่ง เก่งค่ะโอ้กบน่ารักจังเลยอ่ะ แก้มป่องเลย เพิ่นก็รีดอันรีดมีจะเป็นไปเลยเนาะจะทุกคนแม่ก็ต้องบอกเนาะเพิ่นก็คือว่าแหละผู้ชายเนาะ มีหูจักล็อกมีหูจักกีบนะแม่ก็ ต้องได้บอก วิธีรีดเธอเพิ่นก็รีดได้อยู่จ้ะทุกคน นี่ก็เป็นห้องนอนแม่เนาะถุงใหญ่ๆนั่นนะถุงเสื้อผ้าเด้อจ้ะทุกคน <laughs> เสื้อผ้าที่แม่เสริม
เอ้าเป็นกบด้วย
มีได้เนาะอันแม่ก็พับไว้เนาะพับแล้วก็เสื้อถุงไว้เป็นนั้นแหละ มันบ่มีตู้เสื้อเนาะจ้ะทุกคน เสื้อผ้าที่เสริมมีได้เพราะว่าช่วงนี้แม่เสื้อได้แต่ สุดขุมเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ก็จะประมาณนี้แม่ก็จะมาเบิ่ง พ่อบ้านกับน้ำพุเนาะ นี่ดูพ่อรีดผ้าค่ะ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะพ่อรีดผ้าเก่งเลย
พ่อ
อะไรครับ
หนูรีดผ้าเก่งว่ะ
อืม
เย้ ยังเก่ง
ปูนพี่น้อง
ยัง
ตัวปูน
เก่งครับ
น้ำพุก็ดื้อเด้อจ้ะทรงนี้นะแบบว่าเพิ่น
ไปโรงเรียน
เข้าอัน เพื่อถูกมา
แม่ทายโท
เพิ่นจะเข้าวัยทองเนาะวัยทอง2 ปี 3 ปีเนาะเพิ่นก็ จะป่วนเป็นธรรมดาเนาะ
มันร้อนนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ภูไม่ดื้อค่ะลูกภูมาทางนี้ไปเอาเก้าอี้มานั่งกับแม่ไปเอาเก้าอี้ตัวเล็กมา เอาเก้าอี้ตัวเล็กมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เดี๋ยวเสร็จแล้วไปห้อยนะ
ไปห้อย
นี่จ้ะก็จะประมาณนี้
ใหญ่เลยพี่น้องกระโปรงนะ เพราะว่าเพิ่นก็ใหญ่
น้ำพริกอัน
ซ้ำนี่
น้ำพริกตัวใหญ่
เราพูดตอนไหนคะ
ก็เพิ่นก็ไปอยู่อีกห้องนึงเนาะเพิ่น
นี่
แยกห้อง
จ้ะ ตั้งแต่อันตาเสเนาะตาเสแล้วก็ แม่ก็เอาห้องตาเฮอน้ำพริกเลยเนาะน้ำพริกก็แยกห้องเลยกะ อยู่ห้องนี้ก็มีแม่มีน้ำพุแล้วก็มีพ่อบ้านนอนกันสามคนแล้วก็ ส่วนน้ำพริกก็จะอยู่อีกห้องนึงเนาะก็จะนอนผู้เดียวเด้อจ้ะเพิ่นนอนผู้เดียวเพิ่นแยกห้องแล้วเก่งแล้วค่ะป.4เนาะป.4ก็แม่ฮัดเธอแยกห้องเพิ่นก็มียานเลยจ้ะทุกคนเพิ่นก็นอนได้ นอนได้
แม่
เพราะว่าเริ่มเหยื่อเลยไม่อมนะลูก เริ่มเหยื่อแล้วเนาะ
แม่สอน
นี่จ้ะก็ประมาณนี้ เบิ่งพ่อบ้านรีดผ้า
หนูมาจากไหนนี่
อันนี้ด้านดีได้พี่น้อง <laughs> เอาด้านดีเขาเบิ่ง ด้านมืดนี่ไม่ต้องพูดถึง
ด้านมืดนี่บ่มีเลยพี่น้องเอ้ย
ด้านมืดหลายจ้ะทุกคนหลายหลาย วีรกรรมพ่อบ้านหลาย คือว่าแหละ คบกันก็แต่เป็นวัยรุ่นเนาะจ้ะเนาะมันก็ผ่านเหตุการณ์พิลือมานำกันหลายอย่างสินะ ถ้าจะคือเล่าก็สามมื้อ ก็เล่าไม่จบจ้ะทุกคน เอาเดี๋ยวคลิปนี้มันจะเหิงโพดนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวพบพอกันใหม่ คลิปหน้าพูนละจ้ะ
เดี๋ยวพอดี
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้า
พูดไปเก็บ
บ๊ายบายค่ะ คุณพ่อสวัสดีหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ เก่งค่ะ เก่งเก่ง
แม่เจมาอยู่ไหนอะ